ความจริงแล้วเวลานี้อาเฉิงควรจะนั่งเรียนหนังสือกับเพื่อนๆภายในห้องเรียน แต่ทว่าด้วยเหตุการณ์ที่เขาทานอาหารเช้าเยอะเกินไปจนอ้วกออกมาทำให้เจ้าพ่อมาเฟียหนุ่มของฮ่องกงอย่างจินเฟยหงไม่ยอมให้เขาไปเรียน แถมยังทำเหมือนกับว่าเขาเป็นโรคร้ายแรงอะไรมากมาย ด้วยการเรียกให้หมอและพยาบาลจากโรงพยาบาลในเครือของจินหยางกรุ๊ปเข้ามาช่วยดูแลเขา ซึ่งแน่นอนว่าอาการของเขาไม่ได้ร้ายแรงอะไร เพราะภายหลังจากโดนคุณหมอตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียดแล้ว ก็พบเพียงแค่ว่าเขาเริ่มมีอาการเบื้องต้นของโรคกระเพาะเท่านั้น เพียงทานอาหารให้ตรงเวลาก็จะไม่เป็นอะไร ผมไม่เป็นไรครับ ไม่เห็นต้องให้หมอมาดูก็ได้ อาเฉิงพูดขึ้น ภายหลังจากหมอและพยาบาลได้กลับไปแล้ว ส่วนตัวของเขาเองก็ทำท่าจะลุกจากเตียง นอนลงไป แต่ผมไม่เป็นไรจริงๆนะครับ ที่อ้วกเป็นเพราะกินเยอะเกินไปเท่านั้นเอง อาเฉิงพยายามอธิบายให้คนตัวโตเข้าใจว่าตอนนี้ร่างกายของเขาไม่ได้เป็นอะไร แค่รู้สึกว่าท้องมันโหว่งนิดหน่อย ก็เท่านั้นเอง ฉันบอกให้นอนลงไป แต่ว่า ไม่ต้องแต่ นี่เป็นคำสั่ง อีกสักพัก เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาโจ๊กขึ้นมาให้ นี่คุณจะให้ผมกินโจ๊กอีกเหรอครับ คำถามของเด็กหนุ่มทำเอาจินเฟยหงที่ทำท่าจะเดินออกจากห้องนอนของอาเฉิงต้องหยุดชะงักเท้าของตัวเองก่อนตวัดตาไปมองแล้วพูดขึ้น ใช่ ต้องกิน เพราะที่นายกินไปเมื่อเช้าอ้วกออกมาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เออ เข้าใจแล้วครับ อาเฉิงทำหน้าหงอยก่อนค่อยๆเอนตัวลงนอนที่เตียงของตัวเองตามที่มาเฟียหนุ่มต้องการ ซึ่งการกระทำของเขานั้นก็เรียกความสนใจจากคนตัวโตมากทีเดียว เนื่องจากตอนแรกอีกฝ่ายทำท่าจะเดินออกจากห้องเขาไป แต่ในตอนนี้เจ้าพ่อมาเฟียหนุ่มดันเปลี่ยนใจ หมุนตัวเดินมานั่งลงที่โซฟาแทน ทั้งยังจ้องมองเขาไม่วางตา นั่นจึงทำให้อาเฉิงอดที่จะถามขึ้นไม่ได้ อืม มีอะไรหรอครับ ไม่มีอะไร แค่รอดูว่ามีเด็กไม่ยอมทานข้าวไหม พอได้รับคำตอบกลับมา อาเฉิงก็แทบจะหุบปากของตัวเองทันที พลางหลบตาคู่คมของคนตัวโตที่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะรู้ทันความคิดของเขา ว่าเขาไม่อยากกินโจ๊กที่เมดนำขึ้นมาให้ แต่นั่นมันก็แค่ความคิดน่ะนะ เพราะเมื่อถึงเวลาจริงๆ เขาก็คงไม่มีทางที่จะไม่กินอาหารหรอก ก๊อกก๊อก ขออนุญาตค่ะ ภายหลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนปล่อยให้ความเงียบเข้าปกคลุมสักพัก เสียงเคาะประตูพร้อมด้วยเสียงของเมดที่นำโจ๊กมาเสิร์ฟก็ดังขึ้น เข้ามา เป็นจินเฟยหงที่อนุญาต และเมื่อได้รับคำอนุญาตจากมาเฟียหนุ่ม เมดสาวคนดังกล่าว ก็เปิดประตูนำถ้วยโจ๊กไปวางบนโต๊ะด้านหน้าโซฟาที่จินเฟยหงกำลังนั่งอยู่ ก่อนโค้งหัวให้มาเฟียหนุ่มหนึ่งที แล้วเดินออกจากห้องไปอย่างรู้งาน ลุกมากิน ภายหลังจากเมดสาวออกไปแล้ว จินเฟยหงก็หันมาสั่งเด็กน้อยที่กำลังทำท่ายึกยักไม่ยอมลงจากเตียง ผมรู้แล้วครับ อาเฉิงตอบกลับทั้งเผลอพองลมจนแก้มป่องก้าวขาลงจากเตียง แล้วเดินเข้าไปนั่งที่โซฟาตัวเดียวกันกับมาเฟียหนุ่ม กินสิ หรือต้องให้ฉันป้อน ฮะ ผมกินเองได้ครับ ไม่ปล่อยให้คนตัวโตได้ทำตามที่อีกฝ่ายพูด อาเฉิงก็เริ่มลงมือทานโจ๊กที่อยู่ในถ้วย ซึ่งบอกตามตรงว่ารสชาติของมันอร่อยมาก และปริมาณของมันก็ไม่ได้เยอะเกินไป ทำให้เขารู้สึกโล่งใจ เพราะถ้าหากให้ทานเยอะๆ เหมือนก่อนหน้านี้ เขาคงได้อ้วกออกมาเป็นรอบที่สองแน่ๆ ตั้งแต่วันนี้ไป นายต้องทานข้าวเช้าทุกวันก่อนจะไปเรียน อาเฉิงหยุดชะงักมือที่กำลังตักโจ๊กเข้าปาก เมื่อได้ยินคำพูดที่เหมือนเป็นคำสั่งของมาเฟียหนุ่ม ก่อนจะพยักหน้าให้เบาๆ แล้วหันไปทานอาหารของตัวเองต่อ ซึ่งพอทานไปสักพัก อาเฉิงก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ ว่าวันนี้เขาต้องไปที่ที่หนึ่ง ที่เขาต้องไปในทุกๆปี นั่นจึงทำให้เขาหันไปพูดกับจินเฟยหง เพื่อขออนุญาตอีกฝ่าย เพราะกลัวว่าถ้าไปโดยไม่บอกจะโดนอีกฝ่ายคาดโทษให้ เอ่อ คุณเฟยหงครับ มีอะไร อย่าบอกว่าโจ๊กนิดเดียวแค่นี้ก็ทานไม่หมดนะ มะ ไม่ใช่ครับ ผมแค่จะขออนุญาต ขออนุญาตอะไร คือตอนบ่ายวันนี้ ผมขอไปเคารพหลุมฝังศพของแม่ผมได้ไหมครับ พอดีว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของคุณแม่นะครับ เลยต้องไปทุกปี อาเฉิงรีบพูดเหตุผลในรวดเดียวจบ โดยไม่ต้องรอให้มาเฟียหนุ่มได้ซักถามอะไรมากมาย และพออีกฝ่ายได้ฟังสิ่งที่เขาพูด ก็ดูเหมือนจะนิ่งไป ก่อนพูดขึ้นกับเขา ได้ เดี๋ยวฉันจะให้คนเตรียมรถ แล้วพานายไป หรือว่านายต้องการให้ฉันพาไป ไม่ต้องหรอกครับ พอดีว่าผมขอให้พี่เว่ยฟานพาไปแล้ว เดี๋ยวถึงเวลาพี่เขาจะมารับครับ ภายหลังจากพูดจบแล้วไม่เห็นว่ามาเฟียหนุ่มจะคุยอะไรกับเขาต่อ อาเฉิงจึงหันกลับมาทานอาหารของตัวเองต่อ โดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้กำลังโดนสายตาคู่คมกริบจ้องมองด้วยแววตาหงุดหงิดนิดๆ รถยนต์คันหรูที่จินเว่ยฟานมารับอาเฉิงได้เคลื่อนตัวออกจากบ้านพักของจินเฟยหง มุ่งตรงไปยังสุสานที่อยู่ชานเมือง และเมื่อมาถึงเด็กน้อยอาเฉิงก็ก้าวลงจากรถพร้อมด้วยช่อดอกกุหลาบสีแดงในมือโดยที่มีคนเป็นพี่อย่างจินเว่ยฟานตามลงมาด้วยช่อดอกกุหลาบสีแดงงดงามถูกวางลงตรงหน้าหลุมฝังศพก่อนอาเฉิงจะคุกเข่าลงพูดคุยกับป้ายชื่อของคนเป็นแม่เหมือนทุกปี ม้าครับ วันนี้อาม่าไม่ได้มาด้วยนะครับ แต่ว่าผมมีพี่ชายคนใหม่มาแนะนำให้ม้ารู้จักด้วยแหละ อาเฉิงหยุดพูดก่อนหันไปหาจินเว่ยฟานที่กำลังเผยยิ้มทั้งหย่อนกายลงนั่งข้างๆแล้วพูดขึ้นอีกครั้ง นี่คือพี่เว่ยฟานครับ พี่ชายบุญธรรมของผมเอง อาเฉิงเอ่ยแนะนำจินเว่ยฟานให้กับป้ายชื่อของคนเป็นแม่ตัวเองรู้ก่อนจะเริ่มต้นเล่าเรื่องราวต่างๆที่เขาได้พบเจอมาอย่างที่เขาชอบทำในทุกๆปีแต่ทว่าเล่าไปได้สักพักเขาก็ต้องหยุดชะงักแล้วหันมาหาคนเป็นพี่เมื่ออีกฝ่ายพูดขึ้น เจินอวิน ครับ อาเฉิงเอ่ยขึ้นอย่างงุนงงทั้งทำท่าแปลกใจให้กับจินเว่ยฟานที่กำลังจ้องมองป้ายชื่อของแม่เขาอย่างสนอกสนใจ แม่เราแซ่เจินเหรอ อะครับพี่เว่ยฟานมีอะไรหรือเปล่า จินเว่ยฟานไม่ได้ตอบคำถามของคนเป็นน้องนอกจากมองสลับหลุมฝังศพและอาเฉิงไปมา แม่ของเราเสียชีวิตมานานแค่ไหนแล้ว แม้จะยังแปลกใจกับท่าทางที่แปลกไปของคนเป็นพี่แต่อาเฉิงน้อยก็ยังคงเอ่ยตอบกลับไป ม้าเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่ให้กำเนิดผมครับซึ่งก็ผ่านมาสิบแปดปีแล้วมั้ง อาเฉิงมีรูปของคุณแม่ไหม เด็กน้อยพยักหน้ารับงึกงักก่อนจะล้วงเอากระเป๋าสตางค์ของตัวเองที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงขึ้นมาแล้วหยิบรูปของคนเป็นแม่ส่งให้จินเว่ยฟานดูเพียงแค่นั้นคนอายุมากกว่าก็ต้องเบิกตาโพลงขึ้นเพราะไม่คิดว่าคนที่เขาตามหามาตลอดจะอยู่ใกล้เพียงแค่ปลายจมูกแค่นี้เอง คุณน้าอวิน เอ๊ะพี่เว่ยฟานรู้จักม้าของผมด้วยเหรอครับ อาเฉิงแสดงสีหน้างุนงงหนักขึ้นกว่าเดิม รู้จักสิรู้จักดีด้วย พี่ดีใจที่เป็นเรานะอาเฉิง พี่เว่ยฟานพูดเรื่องอะไรครับผมไม่เห็นจะเข้าใจ อาเฉิงรู้ใช่ไหม ว่าตอนนี้พี่กำลังตามหาทายาทของอดีตผู้ช่วยของพี่อยู่ รู้ครับเอ๊ะเดี๋ยวนะพี่คงไม่ได้หมายถึง จินเว่ยฟานพยักหน้ารับให้กับข้อสงสัยของเด็กหนุ่มก่อนเอ่ยยืนยัน ใช่แล้วล่ะ อาเฉิงคือเด็กคนนั้นที่พี่ตามหาพ่อของอาเฉิงคืออดีตผู้ช่วยของพี่ พ่อเหรอครับ เด็กน้อยพยายามประติดประต่อเรื่องราวที่เพิ่งรับรู้จากคนเป็นพี่ พ่อของเขาคืออดีตผู้ช่วยของพี่เว่ยฟานอย่างนั้นเหรอ ใช่ เรื่องมันค่อนข้างยาว พี่จะเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังเมื่อกลับถึงบ้าน ณ บ้านพักของจินเฟยหง แม้จะมีหลายคนบอกว่าไม่เชื่อเรื่องของโชคชะตา แต่ทว่าสำหรับจินเว่ยฟานนั้น เขากลับเชื่อว่าที่เขาได้เจอกับอาเฉิงนั้นเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะดวงวิญญาณของผู้ช่วยหลี่ได้นำพาลูกชายของตนให้มาช่วยเหลือเขา แล้วก็ให้เขาได้ดูแลเพื่อตอบแทนบุญคุณของทั้งผู้ช่วยหลี่และก็เด็กน้อย ถ้าเรื่องที่พี่เว่ยฟานเล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาป๊าของผมตามหาผมกับแม่มาโดยตลอดเลยเหรอครับ พอกลับมาถึงบ้านแล้วได้ฟังเรื่องราวที่จินเว่ยฟานเล่าให้ฟัง อาเฉิงน้อยก็พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาระหว่างพ่อและแม่ของเขา ใช่ ที่หาไม่เจออาจเป็นเพราะคิดว่าแม่ของเราหนีไปที่แผ่นดินใหญ่แถมยังไม่คาดคิดว่าแม่ของเราได้เสียชีวิตไปแล้ว ว่าแต่อาม่าของเราไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังเลยเหรอ อาม่าไม่รู้เรื่องนี้หรอกครับ หมายความว่ายังไง จินเว่ยฟานแสดงสีหน้าแปลกใจให้กับคำพูดของอาเฉิง จะว่าไปแล้ว แม้ช่วงเวลาที่เขาสูญเสียความทรงจำและไปอยู่ที่บ้านของอาเฉิง เขาก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวของเด็กน้อย รู้เพียงแค่ว่าอาเฉิงอาศัยอยู่กับอาม่าเพียงสองคนเท่านั้น คือความจริงแล้วอาม่าไม่ใช่ญาติจริงๆของผมหรอกครับ อาม่าเล่าให้ฟังว่าวันที่ม้าคลอดผม ม้าได้ไปซื้อเต้าหวยที่ร้านของอาม่า แล้วก็เกิดปวดท้องคลอดกะทันหัน อาม่าเลยเป็นคนนำส่งโรงพยาบาล แต่ทว่าโชคไม่ดีที่ม้าของผมเสียชีวิตภายหลังจากที่คลอดผมไปไม่กี่นาที แถมยังไม่มีช่องทางติดต่อหาญาติของม้าด้วย อาม่าเลยรับผมมาเลี้ยงตั้งแต่วันนั้นครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะ ผู้ช่วยหลี่ถึงได้ตามหาเรากับแม่ไม่เจอ แม้จะดีใจที่รู้ว่าผมมีพ่อ แล้วเขาก็ตามหาผมกับม้าด้วย แต่น่าเสียดายนะครับ ที่ผมไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าพวกท่าน ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองคน จินเว่ยฟานยกมือขึ้นลูบหัวเด็กน้อยอย่างปลอบประโลม เพราะเขาเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายดี แม้ว่าอาเฉิงจะไม่ได้แสดงอาการเสียใจมากมายอะไรออกมา แต่ชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูของคนอื่น ไม่เคยแม้แต่จะได้สัมผัสกับอ้อมกอดของคนเป็นพ่อแม่ มันคงเป็นความรู้สึกที่ทั้งโดดเดี่ยวและโหยหา แต่ทว่าเด็กน้อยก็ยังเติบโตมาเป็นคนที่ร่าเริงสดใสและจิตใจดี เรื่องนี้คงต้องขอบคุณอาม่าที่ช่วยเลี้ยงดูอาเฉิงมาเป็นอย่างดี ไม่ต้องห่วงนะ ต่อจากนี้พี่จะดูแลอาเฉิงอย่างดี เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลจินเถอะนะ อาเฉิงเม้มริมฝีปากแน่น พลางหันไปมองยังคนตัวโตอย่างจินเฟยหงที่นั่งเงียบมองพวกเขาด้วยแววตาที่ไม่สื่ออารมณ์ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เอาจริงๆ มันก็รู้สึกอึดอัดอยู่นิดหน่อย ที่มาเฟียผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในฮ่องกงจับจ้องมองเขาแบบนั้น เพราะมันทำให้เขาคิดไปว่าอีกฝ่ายคงไม่ยินดีเท่าไหร่ ถ้าเขาจะตอบตกลงการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในตระกูลจินอย่างที่พี่เว่ยฟานขอ และเหมือนว่าจินเว่ยฟานจะรู้ถึงความกังวลของเด็กน้อย จึงหันไปพูดกับคนเป็นพี่ชาย พี่ใหญ่ครับ พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ แค่กำลังคิดว่าพี่ควรกลับไปที่บ้านตระกูลจินได้แล้ว จินเฟยหงหยุดพูด พลางละสายตาจากจินเว่ยฟาน แล้วหันกลับมามองยังอาเฉิงอีกครั้งก่อนเอ่ยพูดต่อ ส่วนนาย ถึงจะตก